เทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานัง
ว่ามันล่มแท้
โอ้ซื้อบุเล่บ่
ใช่ไว้ลูกและลูกมาถามเพราะว่าเดินนานค่ะ ค่ะเก้าสิบหกยังแข็งแรงอยู่
ปู่เก้าสิบหก
ค่ะ
ใส่อยู่กับแม่นี่แหละ วันนี้อาจจะพูดได้เลยนะ
จ้ะ จ้ะ เดี๋ยวไม่เอาเลย
อันได้เลยมั้ง
ครับ
อันใด นี่แต่มหาโก้จ้ะ เพิ่นมา อยู่อยู่
ใช่
มหาโก้
บ่
จ้ะ
หลวงปู่จันลีหูจักเพิ่นอยู่บ่ อยู่บ้านหมักเฟืองบ่
ครับแถวบ้านหมกเฟือง
หลวงปู่จันลีอายุร้อย เท่าไหร่หลวงเจ็ดปีร้อยเจ็ดปีก็เป็นลูกพี่ลูกน้องเดียวกันหลวงปู่แสง
อ๋อ
เที่ยวไปหาแต่หลวงปู่ผ่านมานานเพื่อนว่าโอ๊ยไปขับภาพหลวงปู่
หลวงปู่ก็พูดกันครับหลวงปู่แสงอยู่บ่ครับ
จ้า
โอ้ดอนโพ
มาได้จ้ะตอนนั้นเพิ่นก็มา หาหลวงปู่อยู่
ประเด็นน่ะบ่ไปแต่ข้าวนั่น แต่ตัวมาเราบ่สู้ไป
โอ้เราบ่ได้ไปใช่
บ่ได้ไปทำไปนี่
มากับ โบสถ์เบิดจากล้านนะครับหลวงปู่นะครับ
รู้จักกับเขาเจ้า มันสร้างไปหน
สลองมาบอก
ยังค่ะว่า
ยังไปสองว่าสิอันอย่างว่าสิสร้างเอาสิสร้างอย่างนี้
ศาลา
สิเฮ็ด ฉลองพร้อมกันเลย
เออเพิ่นสิโซอันสร้างพร้อมกันแล้วก็เพิ่นสิ
สิสลองวันไหน
ฉลองพร้อมกันปีหน้าจ้ะ
โอ้กับ
ขอเบอร์โทรเนี่ยเพิ่มได้มีเหตุลงทานนะ
เทวาสัทธมนุสสาเวสุงยา